กำหนด A B และ C เป็นเลขโดด ถ้า AB บวก AB บวก AB บวก AB เท่ากับ CA จงหาผลบวกของ B บวก C โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวคำถามนะครับว่าจากคำถามนะครับ3บรรทัดนี้บอกอะไรเราบ้างนะครับ เราสามารถรู้อะไรจากตัวคำถามได้ทันทีบ้างนะครับ มันมีด้วยกัน 3 ตัวเลขนี้นะครับ บวกกันอยู่เนาะ3ตัวเลขนี้บวกกันอยู่แล้วเท่ากับตัวเลขนี้ ซึ่งมี 2 ตัวแบบนี้แสดงว่ามันเป็น 2 หลักถูกไหมผลบวกเราเป็น 2 หลักนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้3ตัวเลขนี้บวกกันปุ๊บต้องไม่ถึง 100 ถูกไหม ต้องไม่ถึงนะครับไม่ถึง 100 ขึ้นไป ก็ต้องเป็นหลัก 10 อยู่อ่ะมันเป็น CA ถูกไหมต้องเป็นหลัก 10 อยู่ โอเคเป็นหลัก 10 เพราะฉะนั้น เราน่าจะหา A ได้ก่อนไหมครับถูกไหม น่าจะหา A ได้ก่อนเลย คิดว่า A เป็นเลขอะไรครับเนี่ย ถ้า A เป็น 1 น่าจะได้แน่นอนไหม A เป็น 1 A เป็น 1 ได้แต่ยังไม่ฟันธงว่า A เป็น 1 นะครับเพราะ 1 บวกกัน 4 ครั้งก็ยังไม่เกินหลัก 10 ถูกไหมยังไม่ถึงหลักร้อยเพราะฉะนั้น A มีโอกาสเป็น 1 ได้นะครับ A หา A นะ A มีโอกาสเป็น 1 ได้นะครับ และ A มีโอกาสเป็น 2 ได้ไหม ลองใส่ 2 ดูซิ ถ้า A เป็น 2 นะครับมันจะทำให้เกิดถึง 100 ไหม2 บวกกัน 4 ครั้งก็2คูณ4ได้ 8 ต่อให้มีทดมา 8 บวกทด 1 ก็ยังเป็นแค่ 9 A เป็น 2 ได้นะครับ ลองดูว่า A เป็น 3 ได้ไหมนะครับ A เป็น 3 ได้ไหม สมมติ A เป็น 3 เราโฟกัสไปที่ตัว A ก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่เราสรุปได้ง่ายที่สุดนะครับในบรรดา 3 ตัวนี้นะ A B C นะครับ3คูณ4 12โอ้ถ้า A เป็น 3 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะทำให้ผลลัพธ์อะครับผลลัพธ์ก้อนนี้เป็นหลักร้อย เพราะ3 4 12เฉพาะยังไม่บวกทดนะก็12แล้วว่าถ้าบวกตัว B เข้าไปด้วยมันจะต้องเป็น100กว่าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้น A เป็น 3 ไม่ได้นะครับเราได้ข้อสรุปแรกมาละ A มีโอกาสเป็นเลข 1 กับ 2 นะครับ A มีโอกาสเป็นเลข 1 กับ 2 แต่ยังไม่รู้เป็นอะไรนะ A มีโอกาสเป็น 1 กับ 2 คราวนี้เดี๋ยว โอเคเราดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลัง B เนี่ย มันบวกกัน 4 ตัว นะครับ B บวกกัน 4 ตัวนักเรียนดูสมมติว่าครูเขียนเฉพาะ B มาก่อนนะ B บวก B บวก B แล้วก็บวก B สมมติเอาเฉพาะ B ก่อนนะครับ ค่อยๆดูตามนะมี 4 ตัวนะ 1 2 3 4 และผลลัพธ์คือ CA นักเรียนดูนึกภาพนะคือ CA นะครับคือ CA นี่คือผลลัพธ์ เลข 4 ตัวเนี้ย เรายังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรเนาะแต่บวกกันปุ๊บนะครับได้ A ซึ่ง A เมื่อกี้ครับเรา สรุปออกมาได้ว่ามันไม่เป็น 1 ก็ 2 แน่นอนเลยนะครับ สมมุติว่า a เป็น 1 สมมตินะ สมมติก่อนนะว่า a เป็น 1 มีเลขอะไร 4 ตัวบวกกันปุ๊บ แล้วลงท้าย 1 ไหม เช่นเป็น 11 อะไรเงี้ยมีไหม มีไหมครับ 2 บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ 8 ไม่ใช่เนาะ 1 บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ 4 ไม่ใช่ 3 4 12 ไม่ใช่ 4 4 16 ไม่ใช่ 5 4 20 ลงท้าย 0 ไม่ใช่ 6 4 24 ไม่ใช่ 7 4 28 ก็ลงท้าย 8 ไม่ใช่ ไม่มีนะ 9 9 4 3 6 ไม่ใช่ 8 4 3 2 ไม่ใช่ ไม่มีเลขอะไรที่บวกกัน 4 ตัว แล้วจะทำให้ a เป็น 1 ได้เลย แสดงว่า 1 ตัดไปอีก 1 ตัวแล้วครับ 1 ไม่ใช่ แสดงว่าเรารู้ละ a เนี่ยเป็น 2 แน่ๆครับ a เนี่ยเป็น 2 แน่ๆละ ได้ a เป็น 2 เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราใส่ตรงนี้เป็น 2 ได้เลยครับ บางคนบอก เออ จริงด้วยครูเริ่มง่ายละ นักเรียนดูตามนะครับ เรามี a 4 ตัวใช่ไหม ตอนแรกเรายังไม่รู้ว่า a คืออะไร แต่เรารู้ว่า a ไม่ 1 ก็ 2 แต่เมื่อกี้เราลองดูละเลข 4 ตัวบวกกันแล้วลงท้าย 1 อ่ะมันไม่มี เพราะตรงนี้มันเป็น a ถูกไหม มันไม่มี เพราะฉะนั้น a เลยเป็น 2 แน่นอนนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บทำไงต่อครับ การที่เราจะต้องได้เลขเป็น 2 หลักเนาะ แล้วมี 4 ตัวนี้บวกกัน แล้วตรงนี้ลงท้าย 2 ถ้าสมมติ 8 4 32 อ่ะสมมติครูบอกว่า b เป็น 8 นักเรียนดูนะ สมมติ b เป็น 8 เกิดอะไรขึ้น 8 บวก 8 บวกกัน 4 ครั้ง หรือ8คูณ4 32 ใส่ 2 ทด 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มันจะได้100กว่า ไม่ได้ละ แสดงว่า 8 ไม่ได้นะครับ ต้องน้อยกว่า 8 ถูกไหม7 4 28 ไม่ได้ 6 4 24 ไม่ได้ 5 4 20 4 4 16 ไม่ได้ 3 4 12ถ้า b เป็น 3 ล่ะ ถ้า b เป็น 3 3 บวกกัน 4 ครั้ง หรือ3คูณ4 12 ใส่ 2 ทด 1 1 2 3 4 5 6 7 8 บวกทด 1 เป็น 9ยังเป็น 2 หลักอยู่ ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราได้ b มาละ b เท่ากับ 3 นะครับ b เท่ากับ 3 ถ้า b เท่ากับ 3 ทำให้ c เท่ากับอะไรครับ เมื่อกี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนทับลงไปเลยนะ อุ๊ยถ้า b เท่ากับ 3 นะครับ ถ้า b เท่ากับ 3 จะเกิดอะไรขึ้น 3คูณ4 12 ใส่ 2 ทด 1 2 บวกกัน 4 ครั้งก็ 2 4 8 ทด 1 เป็น 9 c เลยได้เท่ากับ 9 นั่นเอง c เลยเท่ากับ 9 เรียบร้อยแล้วครับ หาคำตอบได้แล้ว b บวก c นะครับ ก็จะเท่ากับ 3 บวก 9 นั่นเอง ก็เท่ากับอะไรครับ 12 เรียบร้อยนะครับ โอ้ ข้อนี้ก็ไม่ยากจนเกินไปนะเนี่ย ใช่ไหม ได้ 12 นะครับ เรียบร้อย ไม่ยากจนเกินไปนะ แต่ค่อยๆสังเกตไปนะครับ คิดจริงๆไม่ได้ช้านะครับ ก็คือนักเรียนสามารถมองด้วยความรวดเร็วได้นะครับ ก็เรียกว่า เอ๊ะ มันเป็น2หลักนะ มันสามารถเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย คิดในสถานการณ์จริงเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้ช้านะ อันนี้คุณครูพยายามพูด ค่อนข้างละเอียดหน่อยก็เลยดูเหมือนจะน่าจะอาจจะดูเฮ้ยช้าไปเปล่าครูใช้เวลาเยอะนะอะไรเงี้ยค่อยๆคิดตามลำดับนะครับอยากให้สังเกตดีๆว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้างค่อยๆตัดช้อยที่มันเป็นไปไม่ได้ออกเราก็จะเหลือ ตัวเลขที่เป็นไปได้แน่นอนหรือเป็นไปได้มากที่สุดนะครับจากนั้นก็ค่อยๆดูว่าองค์ประกอบที่มันทำให้เราสรุปได้ว่ามันเป็นเลขอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆเผยออกมาค่อยๆชัดออกมาเองนะครับโอเคข้อนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ